เกมที่เราเจอกับเวียดนาม ผมมานั่งไล่ทีวันนั้นวันนั้นวิเคราะห์เร็วๆอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยแบบเห็นอ่ะ พอนั่งดูที เวียดนามชุดนี้ใช้ได้นะครับ เขา จุดเด่นของเขาคือ ขณะที่ไม่ได้เป็นฝ่ายครอบครองบอลจริงๆ โค้ชเกาหลีคนนี้โอเค โค้ชเกาหลีคนนี้จะทำให้เวียดนามดีขึ้น จะทำให้เวียดนามดีขึ้นเพราะระบบวิธีการเล่นของเวียดนาม เขาเล่น สี่สามสาม นะ line up ขึ้นมา สามสี่สาม จริงๆเขาเล่น สี่สามสาม สี่สามสาม จริงๆแต่ line up ขึ้นหรอก เวลาเขา pressing นี่ผมบอกเลยโอ้โห เป๊ะอ่ะผมให้ดูตรงนี้ ผมให้ดูช็อตนี้ ช็อตที่เราเสียประตูช็อตที่เราเสียประตูนะเพื่อนๆกลับมาฟืบมาเป็นเวียดนามกับไทย เวียดนามกับไทย เดี๋ยวนะเวียดนาม กับไทยอ่ะไทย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 สีขาวเวียดนามได้สีแดงเนาะ ไทย เขาเรียกสี่สามสามนะครับอืม เปิดประตู ภาพอาจจะไม่เหมือนเป๊ะนะ อาจจะไม่เหมือนเป๊ะนะบางทีมันจำไม่ได้นะแต่ว่าภาพเป็นแบบนี้ก็เล่นสี่สามสาม เอ่อหลายคนโทษประตูนะหลายคนโทษประตู คุณกลับไป replay ภาพใหม่ คุณไปดูย้อนหลังคุณไป replay ภาพใหม่หลายคนบอกว่า พอบอลมาที่ประตูปุ๊บ ทำไมไม่เลือกส่งให้กฤษดากาแมน ทำไมถึงเลือกส่งให้โจนาธานเข็มดี ทั้งๆที่ เขาไปดักแบบนี้ทำไมไม่เลือกส่งให้ ถูกไหมใช่ไหมใช่ไหมฮะทำไมไม่ส่งให้กฤษดากาแมนถูกต้องไหมฮะเพราะว่าผู้เล่นของเขา มาอยู่ฝั่งนี้ ถูกต้องไหมครับ ใช่ ฟังใหม่นะฮะกลับไปดูใหม่ กลับไปดูภาพนั้นใหม่ ว่า มันเป็นแบบนี้ นี่คือแท็กติกของทาง ของทางเวียดนาม กลับไปดูคลิปใหม่นะครับ พอบอลอยู่ที่ประตู ภาพมันเป็นแบบนี้นะครับ การยืนของเขามัน balance นะ balance นะเขาไม่ได้เอ็นซ้ายเอ็นขวาไปดูใหม่นะฮะแต่เขาอ่าน อ่านเกมไปดูใหม่จังหวะพอบอลไปถึงประตูปุ๊บคุณหยุดภาพแล้วคุณ capture หน้าจอมาดูอีกทีหนึ่ง มันคือแท็กติก คุณ capture หน้าต่อหน้าจอมาดูอีกทีหนึ่งว่า ประตูส่งให้ โจนาธาน ผิดหรือไม่ผิด หรือยังไง ถ้าผิดในหัวข้อที่เขามาดักแล้วยังส่งมาทำไม ไปดูใหม่ ไปดูใหม่ นี่คือแท็กติกของระบบ สี่สามสาม ในการทำการ pressing มันเป็น pattern ของ modern football ครับ จริงๆครับ อันนี้ไม่ได้มาจากการฟลุก มันมาจากการซ้อมและเขาทำพร้อมกัน ยังไง พอ พอใครไม่รู้ว่าส่งคืนมาปุ๊บ ผมจำไม่ได้นะ ปั้ง พอวันนี้ปุ๊บ เขายืนแบบนี้ เนี่ย สี่ตัวเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขายืน balance ตามกระดานเป๊ะ เขาแบ่งเขาแทบจะวัดสเกลเลย เป๊ะเลย แต่พอเขาเห็นประตู turn มาฝั่งนี้ ปั้ง นั่นแหละ เขาอ่านละ มึงมาทางนี้แน่ มึงมีโอกาสมาถึงส่งเขาเอ็นเลยปัง ปัง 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 ปึ้ง ภาพเลยก็ภาพเลยก็ออกเป็นแบบนี้ โอ้ย ส่งให้โจนาธานเข็มดี โดนบีบ ใช่ โดนบีบ แต่มันไม่ได้เป็นการเลือกผิดของผู้รักษาประตูนะครับ ผู้รักษาประตูไม่ได้เลือกผิด ในหัวข้อทำไมไม่ส่งให้กาแมน ก็ภาพแบบทำไมไม่ส่งให้กาแมน กลับมาใหม่นะ กลับมาใหม่ ถ้ามาที่ประตูปุ๊บปั้ง ภาพเป็นช็อตแบบนี้นะ แล้วประตู control มาฝั่งนี้ พวกนี้เขาจะวิ่งไปทางนู้นเหรอครับ ขอโทษนะ เขาก็จะวิ่ง เขาก็จะเตรียมตัวบิดมาฝั่งนี้ พอบอลมาที่ปุ๊บเขาก็ลุมกาแมนเหมือนกันแหละ ไม่รอดเหมือนกันแหละ ก็โดนลุมเหมือนกัน ก็โดนลุมเหมือนกัน ลองดูนะ ลองดู มันอาจจะไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันเป็นแบบนี้ นี่มันคือแท็กติกที่เขาซ้อมของเวียดนาม ทำไมเวียดนามเขาถึงมั่นใจเขาถึงสู้ไทยได้ เพราะเขารู้ว่าเราบิวอัพไม่เป็น บิวอัพยังไม่ดีไม่ใช่ไม่เป็น ขอโทษ ขอถอนคำว่าบิวอัพไม่เป็น ขออนุญาตใช้คำว่ายังบิวอัพไม่ดี เขารู้ คือโค้ชเขารู้อยู่ว่าใช้เวลาวันสองวันทำไม่ได้หรอก ถ้ามาบิวอัพแบบนี้โดนนะเขาก็บีบ คุณไปดู action ของเขานะ เขาคุยกับผู้ช่วยนะ เขาเขาอยู่ในอารมณ์เดียวกับที่ผม pressing คุณดูสู้มันเลยสุดยอดจริงๆลูกนี้เราซ้อมมาสุดยอด โค้ชสะใจมาก pressing แล้ว transition ในประตู เขาทำแบบนี้ มันไม่ได้เป็นการผิดพลาด เขามาจากความตั้งใจ ไปดูใหม่ เดี๋ยว ไปดูใหม่นะ ไปดูใหม่ ใครหาดูได้ไปหาดูใหม่ มันเป็นแบบนี้จริงๆ ดังนั้นช็อตนี้ ผู้รักษาประตู อาจจะพลาดในหัวข้อ ไม่ต้องส่งสั้นยาวได้ไหม เออ อันนี้อาจจะพลาด แต่ถ้าพลาดในหัวข้อทำไมไม่ส่งให้กาแมน ทำไมเลือกส่งให้โจนาธานดีในกรณีที่โจนาธานดีโดนคู่ต่อสู้ mark อันนี้ ผมขอปกป้องน้องไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ มันเป็นวิธีการ pressing แบบเป็นระบบ อย่างที่ที่บอกรายละเอียดเขามี ไอเวียดนามชุดเนี้ยมีรายละเอียดในการ pressing ดี เขาไปซ้อมก่อนน่ะ เอาชุดนี้ไปซ้อมก่อน หรือว่ายังไงอ่ะ ไม่รู้ซ้อมตัวไหนปิดลีกอ่ะ เนี่ยรายละเอียดดี แต่เกมรุกเขาไม่ดีหรอก แต่เขา out of possession ดี อ่ะ ประมาณแบบนี้นะ ลองดู